สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผมตามที่เคยสัญญาไว้นะครับว่า อันน้องวุฒิท้าหน้ายางผิดพลาดนะครับ มันส่งผลไกลขนาดใด นะครับ ถึง ท้าแบบ ติดนิสัยแบบท้าแบบยาเร่งนี่ครับน้องวุฒิอยู่นี่เออมึงจะขวมนะเว้ย <laughs> ยังมีหน่อยอยู่ ไป นี่นิสัยท้าแบบยาเร่งคือปืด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 ย่างไก่แล้วก็เลี้ยวนะพี่ทางนี้ทางนี้นี่ น้ำคนไหนมา น่ายุดต้นนั่นแหละ ส่งผลไก่ขนาดใด แล้วก็เฮ็ดถึงขนาดไหนแค่ท้าผิดพลาดได้นี่ ผิดพลาดได้นี่คือเก็บรายละเอียดบ่หมดนะครับ เจ้าเบิ้งเสียขึ้น เห็นป่ะครับส่งผลเนี่ยอย่างหน้าตายครับ ต้นนี้นะ ต้นนี้ส่งผลถึงอย่างหน้าตาย อย่าเฝ้าพามาถ้ามาไอ้สิตอนท่าเลยจะได้จบ เห็นมาเบิ้งทางซ้ายทางซ้ายมือ ตัวเห็นป่ะนี่ตีนมันนี่ อันนี้ยานี่อันนี้พวกนี้มันอันนั้นแล้วนี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว ปาดทั้งเทิงพี่ ปาดลงมา ถามว่าต้นนี้มันเฮ็ดจังไดมัน ต้องถึงขั้นรักษาพุ่นละ เคาะออกพร้อม คำว่าเคาะนี่บ่ได้หมายถึงว่าประหยัด อย่าลืมว่าเป็นยาแต่ง มีบันเทิงกว่านั้นอีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเอาคลิปเดียวนี้นะครับผมมันถ้าผิดพลาดสองเทื่อ เทื่อแรกให้มันบอกว่ามึงท่าจังซี่มันก็ฟื้นแล้วเสื้อล่ามันก็กลับมาแล้วว่าซั่น
แปรงต้องหัวบานนี่พี่น้องผู้ใดมีแปรงหัวบานๆบ่ได้ใส่ส่งมาให้หน่อยเด้อครับเด้อเดี๋ยว
<laughs>
ปักหมุดที่อยู่ให้
แปรงผมสิบานนะครับผมใส่มาโดนละปีนี้ยังอันปีนึงแล้วครับยังบ่แล้วอยู่เป็นอีหยังเขาไว้ใส่แต่แปรงเก่าคือบ่ซื้อแปรงใหม่ขี้ที่บ่นั้นบ่แม่นครับแปรงเก่ามันสิอ่อนครับแปรงที่เราแปรงฟันมาแล้วมันสิอ่อน ครับผมมันสิเก็บรายละเอียดได้เบิดคันแปรงแข็งมันสิดีดเข้าตาเจ้าครับ <laughs> เอาหยุดไปก่อนนะครับย่างไก่อยู่ ครับผมมาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้ว ครับผม นั่งเบิ้ง วางไว้พุ่นก็ได้บุตรยังไม่ได้ท่าดอกให้ตัวเบิ้งก่อน เห็นปะ
ครับ
มันฟื้นตัวเบิ้งยางดูยังไม่ได้ค้นเล่นแถวนี้ย่างเก็บไม่อายแน่
ครับ
เรือไปเห็นตัวเบิ้งเห็นบ่เนี่ย
ออกบ่ได้
เห็นบ่นี่
ครับ
คันเชื้อราอยู่มันสิบ่ลงออกเด้ยางนะ แล้วก็ที่ส่งผลถึงหน้ายางตายคันอุณหภูมิเหมาะสมนี่มันไปไกลมากนะเขาเดาบ่ถึกเลยภายใน24 ชั่วโมงเนี่ย ค้นก่อน ค้นก่อนครับผมอันนี้ท่าสดนะครับ ขอออกนี่คือ มันเป็นยาแตงครับมันแห้ง ผมบอกไว้ก่อน ถ้าปาดเทิงๆพี่ ตีนเห็นมาตีนมัน
ครับ
ปาดเทิงปุ๊บ ทางสิ มันเลื่อมทางนี้ประมาณ1ข้อมือ เพื่อว่ามันลาม ปุ๊บ เลื่อม1ข้อมือประมาณสำนี้
ครับ
เลื่อมไป เก็บรายละเอียดให้เบิด อย่าให้มันฟื้นมาเด็ดขาดเด้ เข้าใจบ่
ครับ
คันมาฟื้นมาบันเทิงเลยเด้ เอาไปเบิ่งอีกเขตหนึ่งครับผม เขตนี้มันทาเกินอัตราพอเว้าให้มันเขตแบบนี้นะครับว่ามึงท่าแบบนี้นี่มันฟื้นกลับมา นี่มัน บ่แม่นเป็นธรรมดาเด้ว่าท่าน มือต่อมามันท่าแปลงทดลองผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
คืบตุลูดเลย
<laughs> เดี๋ยวจะเพิ่งว่าสวนคลิปเด้อเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหยุดไปก่อนครับย่างไก่อยู่ ครับมาฮอดแล้วครับ มีดละโปครับ มันท่าคือปูนแดงเลยบักนี้เบิ่งมันท่าครับ ท่าคือปูนแดงมีดละโปครับ เอาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ครับผม มาเบิ่งฟังนี่แหมพงงานเจ้าของแหมไปยืนบังเห็นบ่หุ่นมันน่าแต่ผีครับ ตีนมาพี่ ใส่ปุ๊บหุ่นเบิ่งมันออกครับมีดละโปครับยังเท่ายังบ่เซาย่อยเด้หั่น
แต่ว่าหนี
ผมต้องบริหารคือย่างกรีดก่อนครับต้นใหญ่นี่กรีดก่อนล้นโปถิ่มครับ กรีดแล้วก็เปลี่ยนโปครับ เดี๋ยวอันนี้ล้มมาซอยซื่อเด้นี่ โปเครื่องยางตามเด้นี่เว้ย
ครับ
ลมนี่ลมพัดเห็นบ่ มาพัดหน้ายางมันแห้งซื่อเด้นี่ว่าซั่นมันเทิงกว่านี้อีกไปเบิ่งอีกต้นนึงครับ ครับผม ครับผมต้นนี้คือกันครับทุกต้นครับยกเว้นต้นในแถวที่ผมเบรกไว้ เห็นบ่นี่ไม่เลยนี่ ผมนี่ ตัวนี้สิใส่ตัวที่บ่มีฮอร์โมนเด้อไอ้ประสิทธิ์ หมายว่าเชื้อรามันลงกับสิใส่ตัวไม่มีฮอร์โมนเพราะฮอร์โมนมันหลายแล้ว ฮอร์โมนมันอยู่เต็มต้นแล้ว เขามาตัดซ้ำอีกนี่ก็ หนักหนาเรื่อยนะครับ อาการแบบนี้มันติดฮอร์โมนมันติดกรีดยางฟ้าแรงบ่ได้ ครับผม นี่ เอาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ครับผมมาหอดแล้วครับ มีดละโปทุกต้นครับ มีทั้งหมด7มีดครับ นี่โปสำรอง1 2 3 4ต้องเพิ่มอีก3โปครับ <laughs> อันนี้ล้มมาซอยครับขันมาซอยนี่ ผมต้องกรีดก้อนหมูครับกรีดก้อนหมูแล้วพอหอดมองมันต้องมาเปลี่ยนโปครับ เปลี่ยนโปแล้วกลับไปกรีดต้นน้อยครับต้นน้อยหรือต้นกลาง ยังบ่แล้วเด้ครับหันครับ ต้องย่างรอบอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งสรุปแล้วอย่าง300ย่าง3รอบอ่ะ เอาไปบ้างอีกต้นนึงครับ ครับผม ครับผม มีดละโปครับตัวนี้นี่เก็บโปสำรองครับต้นที่ มันใบโลนแล้วยางไม่ค่อยออกเอามา นับบังทุกคน เดี๋ยวได้เก็บโป
1 2 3 4 5 6 7
7มีด
พอดี
มีละโปพอ มึงได้เป็นสมแล้วนี่แหละ
เผลอๆโผกลัวโผอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวนี่มันหยอดมันกดกับมือนี่ <laughs> เอาแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่ได้คุยนะไอ้ประสิทธิ์ บ่ได้คุยคือ บ่ได้คุยว่ายามยางออกหลายผมบ่ได้ปลื้มนะ น้ำยางออกหลายนี่ ผมบ่ได้ปลื้มนะมันเมื่อยนะไอ้ มันเมื่อยนะ ยาง300ได้นี่คันเป็นพันนี่บันเทิงกว่านี้อีกที่เว้านี่คือเฮ็ดงานคนเดียวนะเดี๋ยวสิหาว่าโอ้คุยน้ำยางออกหลายบ่แม่นครับบ่มาบ่ปลื้มเลยน้ำยางออกหลายมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เลิกบ่แล้วครับ กรีดยางก็ได้ยาง3รอบน่ะสวนเจ้าของอ่ะ มันที่ล้นโปทีมอ่ะ เปลี่ยนโปใหม่ได้เลยบ่จันตี้มันออกโปเคิงครับขันล้มบ่ซอยน่ะ <laughs> เห็นบ่
แม่น
มันออกโปเคิงแล้วต้องไปเก็บหอมล้อมริบจากต้นพวกนี้นี่ง่ายบางเทื่อโปยังบ่เต็มเลยเนี่ย ก็ต้องเอาไปเทไว้ก่อนเอาพวกนี้ไปเทไว้ก่อนหรือว่าใส่กันง่ายโปมา ต้องคำนวณนะครับปวดหัวก็นี่อย่าง3ต้นนี่บางเทื่อก็ย่างลบไปก็ลบมาลบไปลบมาไปหาโปว่าง มันบันเทิงเนี่ยโปมันคำนวณเลยพอดีเป๊ะแล้วแม่
ย่าง
เข้าใจยังบัดนี้
กลับไปกลับมาเหลียวเบิ่งฟ้าสอดแจ้งแล้วเหรอ
โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวพาน้อง วุฒิไปที่ได้บอกว่าท่าต้นไหนเดี๋ยวหยุดก่อน นะครับมาบอกน้องวุฒิท่า หน้ายางตั้งแต่ต้นนี้ไปฮอด รอบเลยครับ รอบสวนครับเหลือแปลงใหญ่อย่าฟ้าวเด้อ แปลงใหญ่ต้องใส่ ตัวว่ามีฮอร์โมนท่าเด้ฮอร์โมนมันเต็มต้นนี้นี่เริ่มจากต้นนี้ ไปบนต้นนี้วนไปพุ่น วนกลับมา กลับไปฮอดมาฮอดต้นนั้น พออย่างพอตัว มันกินเมื่อคืนนี่ ให้หน้ายางมันแห้งจักหน่อยเดี๋ยวมันติดแปลง
ครับ
ถ้ายาก อันติดแปลงสมมุติมันติดแปลงสิเนาะ เอามือดึงออก เอามือดึงออกด้วย อยู่ในนี่มันมีน้ำมัน โอ้ยอย่าไปดึงใส่โป๊ะเดี๋ยวมันขวม เอาวางโป๊วางไว้ด้วยดึงจับสองมือ ดึงออกเอามือขวาดึงนะไฟฟ้าเอามือซ้ายดึงเอาแต่ก็แล้วแต่ดึงออก สั่นอย่าไปสะบัดถีบ ดึงออกแค่นั้นก็พอ ปลูกละ500นะฮะมึง <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ